เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับเครื่อง Mac นะครับ ก็หัวข้อย่อยที่อยู่ในนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่บางคลิปผมได้ทำการกล่าวไปบ้างแล้วนะครับใน Apple Seed ตรงนี้เนี่ยก็ผมจะนำเสนอเป็นส่วนเสริมแล้วกันก็คือจะเป็นการ คลายความกังวลเกี่ยวกับลูกค้านะครับที่กำลังสนใจเครื่อง Mac แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับการเล่นเกมบนเครื่อง Mac นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาด PC เนี่ยเริ่มที่จะกลับมานะครับ ราคาไม่สูงมาก แล้วก็มีลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยที่ใช้ตัว Windows PC มาก่อน แล้วก็ค่อนข้างจะมีความกังวลว่าเครื่อง Mac เนี่ยซื้อไปนอกจากจะใช้ทำงานได้ดีเยี่ยมแล้วเนี่ยยังจะเล่นเกมได้อยู่หรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะมานำเสนอในส่วนนั้นนะครับ เพื่อให้เราเนี่ย ทำการคลายความกังวลข้อสงสัยให้ลูกค้านะครับ มาดูกันครับว่าเครื่อง Mac เนี่ยสามารถเล่นเกมได้หรือเปล่านะครับ เริ่มเลยจากที่ App Store นะครับของตัวเครื่อง Mac นะครับ ตัว Mac App Store เนี่ยมันก็จะมี หมวดที่เรียกว่า Arcade นะครับ ก็คือเป็น service ของ Apple อยู่แล้วที่ว่า เรียกว่า Apple Arcade ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา ทำการสมัครแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมรายเดือนแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอา Apple ID เนี่ยมา ลงชื่อเข้าใช้ในตัว MacBook หรือว่าตัว iMac หรือเครื่อง Mac ทั้งหมดนะครับ โดยที่ เราสามารถเล่นบน iOS ได้ด้วยนะครับ หรือ iPadOS นั่นเอง ก็จะสังเกตว่าใน Arcade เนี่ยมันจะมีเกมต่างๆมากมายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเกมระดับพรีเมียมเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเกมพวกนี้จะเป็นเกมที่เสียเงินในการซื้อเพื่อมาเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสมัครตัว Apple Arcade เนี่ย มันก็จะทำให้เราเล่นเกมเหล่านี้ได้ฟรีเลยนะครับ ก็เกมต่างๆในเนี้ยมีมากมายเลย แล้วก็เป็นเกมระดับคุณภาพด้วย บางท่านอาจจะเคยเห็นเกมเหล่านี้มาแล้วบน iOS นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ถูก port มาอยู่บนเครื่อง Mac ด้วย แล้วก็ทำให้การ control ต่างๆเนี่ยรองรับการใช้งานกับตัว Mac ด้วยนะครับ นอกจากใน Apple Arcade ที่มีเกมดีๆต่างๆมากมายพวกนี้นะครับ ตัว App Store เองเนี่ยก็ยังมีหมวด ของการเล่นเกมนะครับ หมวดของเกมโดยเฉพาะเลยที่ผมจะพาเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่ถูกบรรจุอยู่ใน Apple Arcade นะครับ แต่ว่าจะเป็นเกมระดับที่เป็น A เลย ก็คือเป็นเกมระดับสูงที่ ใช้การประมวลผลกราฟิกที่ค่อนข้างสูงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกมระดับพรีเมียมที่ไม่ถูก port ลง Apple Arcade ก็จะสังเกตว่าจะมีเกมที่อยู่ใน Apple Arcade เนี่ยรวมอยู่ในโหมดเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า มันมีเกมที่เป็นเกมเสียเงิน ที่ให้เราสามารถดาวน์โหลดเพื่อนำไปเล่นได้นะครับ ถ้าอย่างที่เห็นใน คลิปนี้ก็คือเป็นเกมที่ผมเคยได้ซื้อหรือเคยได้รับมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเกมฟรีอีกต่างๆ มากมายที่ผมยังไม่ได้กดรับนะครับ ที่เป็นรูปเมฆก็คือแสดงว่าผมเคยกดรับ แล้วก็นำมาเล่นบนเครื่อง Mac แล้วนั่นเองครับ แล้วก็จะเห็นหมวดในหมวด Top Page นะครับ ก็จะเห็นมีเกม The Sims ด้วยเกมดีๆ อย่างเกม The Sims นะครับ แล้วก็ เกมระดับ High End อย่างพวก Resident Evil Code of War พวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเครื่อง Mac เนี่ยรองรับกับเกมที่เป็นระดับ Triple A เนี่ยไม่มากไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อย่างตัวนี้นะครับตัว Resident Evil นะตัวนี้เห็นแล้วว่า ของผมเนี่ยเครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยใช้สเปคที่ต้องการ ความต้องการของทรัพยากรเครื่องเนี่ยสูงกว่าเครื่องของผมนั่นเอง มันก็จะปิดกั้นไม่ให้เราดาวน์โหลดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเกิดภาพไปดาวน์โหลด แล้วก็เสียเงินฟรีแล้วก็เล่นไม่ได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเหล่าสาวก PC ที่เราเล่นเกมกันอยู่แล้วนะครับ เราสามารถไปดูเกมที่มัน support เครื่อง Mac ได้ที่เว็บ Steam หมายที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เว็บ Steam เนี่ย เวลาที่ เราจะค้นหาเกมตัวไหนที่มันรองรับกับเครื่อง Mac นะครับ ก็ให้เราไปเข้าไปที่ตัว store.steampower.com นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเกมต่างๆ มากมาย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกมของ PC นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมาดูว่าเกมที่มัน support กับเครื่อง Mac เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เข้าไปที่ category นะครับ ก็คือเข้าไปที่หมวดหมู่นั่นเอง แล้วก็มาดูทางด้านซ้ายนะครับ ในส่วนของ Mac OS ตรงนี้เนี่ยมันจะทำการคัดกรองนะครับว่าเกมเกมไหนบ้างเนี่ยที่ support บนเครื่อง Mac นะครับ แล้วก็เข้าไปด้านในรายละเอียดของตัวเกมเนี่ย มันจะบอกอีกด้วยนะครับว่าเกมเนี่ยต้องการทรัพยากรของเครื่องเท่าไหร่ หรือเป็นเครื่อง Mac รุ่นปีอะไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูอย่างเกมนี้ครับ Dota 2 อย่างเกมตรงนี้ครับ เราจะสังเกตสัญลักษณ์ได้เลยว่ามันจะ support กับตัว Steam OS support กับตัว Mac OS แล้วก็ Windows นั่นเองนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ ทำให้เวลาที่เรา search เกมที่ support กับ Mac OS เนี่ย มันก็จะเจอเกมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสเปคบอกที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะบอกว่าSystem Requirement เนี่ย มีความต้องการเท่าไหร่ เราดูในส่วนของ Mac OS นะครับ Mac OS เนี่ยต้องเป็นเวอร์ชัน10.13.6 หรือใหม่กว่านะครับ ส่วน CPU เนี่ยใช้แค่ Dual Core จาก Intel เท่านั้นเองก็คือเครื่องอย่างผมเนี่ยปี 2015 ก็ยังรองรับนะครับ RAM เนี่ยต้องการแค่4 กิกเท่านั้น ส่วนความจุของฮาร์ดดิสก์เนี่ยต้องการแค่ 60 กิกนะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต แล้วก็รองรับกราฟิกที่เป็น Intel HD 4000 ก็พอ ซึ่ง Intel HD 4000 ของเครื่อง Mac เนี่ย จริงๆ เครื่อง MacBook Pro 13 นิ้วปี 2011 หรือ 12 เนี่ย น่าจะ 2012 นะครับ ที่ยังเล่นไหว วิธีการดูก็ดูแบบนี้นั่นเองก็ หวังว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะนำไปคลายความกังวลให้ลูกค้าได้นะครับ ว่าเวลาที่ลูกค้าอยากจะเอาเครื่อง Mac ไปเล่นเกม หรือลูกๆหลานๆของลูกค้าเนี่ยอยากจะได้เครื่อง Mac ไว้ใช้เรียนใช้ทำงานแล้วก็ใช้เล่นเกมด้วยเนี่ย มีวิธีการเช็คยังไงนะครับ ว่าเครื่องเนี่ยมัน support นะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ